วันนี้เรามีลูก เราทำยังไงก็ได้ที่ให้ลูกเราอยู่โดยที่ว่ามีทั้งพ่อทั้งแม่
อะฮะ
เราเติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไป
อา
ให้ลูก ก็ถ้าตามคำบอกเล่าของคุณย่า
เกิดอะไรขึ้นกับพี่พร คุณย่านะ
ประมาณว่าแม่อะ ไม่เราไม่ได้คิดว่าเขาจะทิ้งหรืออะไรนะแต่ว่าคือเขาจากไปอะแต่เราไม่รู้ว่าที่เขาไปอะเพราะสาเหตุอะไรเพราะตอนนั้นที่เขาไปจากพี่พรอะพี่พรอายุแค่3 เดือน
3 เดือน
ใช่ พอเราเริ่มโตขึ้นใช่ไหมเราเข้าโรงเรียนไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่มา
ค่ะ
มันมีวันแม่วันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะถามว่าแม่ไม่มาเหรอคุณครูก็จะถามว่าแม่ไม่มาเหรอ
อืม อืม
เราบอกว่าหนูไม่มีแม่ค่ะเราจะบอกกับครูอย่างนี้ว่าเราไม่มีแม่เรามีแต่พ่อ
อืม
ก็ส่วนใหญ่พ่อก็จะเป็นคนไปแต่หลังๆคุณพ่อไม่ว่างคุณครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาอะจะนั่งแทนเป็นคุณแม่เราเอง เพราะว่าอย่างเวลาที่โรงเรียนมีกิจกรรมมีการแสดงมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่พรก็จะขึ้นเวทีบ่อย
ค่ะ
ได
อ๋อ้
รำได้เต้นได้อะไรที่เป็นของอิสลามอะมันจะบ่อยทางโรงเรียน
อ๋อ
ไทยอะนะเขาก็จะถามว่าอ้าววันนี้ใครมาดู แม่มาดูไหมพ่อมาดูไหม
อ๋อ
เราก็จะบอกว่าน่าจะเป็นพ่อ เพราะคำตอบของเราก็เรารู้อยู่ในใจแล้วว่าเราไม่มีแม่
อ๋อ ณ เวลานั้นที่ตอบว่าน่าจะเป็นพ่อมาดูอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงบ้างเจ็บไหม
มันก็มีบ้างแต่เราก็ยังโชคดีตรงที่ว่า คือพ่อไม่ทิ้งเราไง
อา
มันก็มีคำถามเยอะแยะไปหมดอะแต่เราซึ่งที่เป็นแบบคำถามที่ว่าหาคำตอบไม่ได้
เช่น
เราไม่รู้จะถามใครว่าแม่เราอยู่ไหนเราเคยถามนะว่าแม่อยู่ไหนแต่คำตอบที่ได้มาคือไม่รู้ไม่มีใครตอบเราได้เลย
ค่ะ อืม
มันเป็นคำตอบแบบนี้
เราไปถามใครอะ
ก็ถามพ่อถาม ย่าอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะตอบว่าไม่รู้เพราะว่าเขาทิ้งเราไปแล้ว ปล่อยเขาไปเถอะเราก็อยู่กับย่าอยู่กับพี่ป้าน้าอาอยู่กับคุณย่าอะไรแบบนี้ก็อยู่กับพ่อไป
อืม
เขาก็เลี้ยงดูเรามาตลอดอยู่กับพ่ออยู่กับย่าก็มีความสุขนะ เพราะว่า คือหนึ่ง เราไม่มีแม่แต่เราได้ความรักจากพ่อ
อืม
จากย่า
อืม
แล้วก็เวลาเรานอนเราเป็นเด็กๆอ่ะพ่อจะเอาเราไปนอนด้วย
อ๋อ
แต่มันก็เป็นความ เป็นอะไรอ่ะเป็นคำถามที่อยู่ในใจเราอ่ะว่า เราจะไปหาคำตอบได้จากไหนประมาณเนี้ย
อืม แล้วเคยคิดปลงกับคำถามนี้ไหมก็50 ปีเลยนะที่มันไม่มีคำตอบมา
ใช่ ถามว่าปลงไหมทุกวันเนี้ยพี่พรเริ่มปลงแล้วเพราะว่าคือหนึ่ง ที่พี่พรปลงเพราะว่าเรามีลูกสองคนใช่ไหมแล้วศาสนาของพี่อะจะสอนพี่เสมอว่า เราไม่ว่าแม่เราจะเป็นใครมาจากไหนก็แล้วแต่ ขึ้นชื่อว่าแม่ก็คือแม่เราไม่มีสิทธิ์โกรธและไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าแม่เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราคิดแค่ว่า ศาสนาสอนให้เรารักพ่อรักแม่ พี่ก็เลยรักพ่อและก็รักแม่เราไม่รู้หรอกว่า สมัยก่อนเนี่ย ผู้ใหญ่อะเขา อาจจะมีอะไรอยู่ในใจ หรือเขาอาจจะ มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งที่เราไม่รู้เราก็เลยไม่ค้นหาคำถามนั้นแล้ว เรามาย้อนคำถามเรามาย้อนตัวเราเองว่า วันนี้เรามีลูกเราทำยังไงก็ได้ที่ให้ลูกเราอยู่โดยที่ว่ามีทั้งพ่อทั้งแม่ เราเติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไป ให้ลูก มาถึงทุกวันนี้พี่ก็คิดว่าถ้า หากว่าวันหนึ่งพระเจ้าให้เราได้เจอแม่ก็คงได้เจอแต่ถ้าหากไม่ได้เจอก็คงไม่เจอที่พี่พรคิดแค่นี้
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า